สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย สี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วง อ่าแรกนะคะของมือวันที่สิบเก้านะคะเดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะรัฐบาลไทยชุดล่างนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของหลวงพี่นะคะชุดล่างงวดที่ผ่านมานี่หลวงพี่เราให้วิ่งสามนะคะเขาวิ่งสามเขาตัวประกบเจ็ดเขา จับคู่ตรงๆก็คือ 37พี่น้องตัวตัวนี้บ่ได้กลับเลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็อ่าเลยบ่มานำกันสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะสิบห้า ห้าสิบเอ็ดบ่มานำกันทั้งหมดทั้งล่างบ่มาอีหลีพี่น้องมื้อนี้นะคะอ่าหลวงพี่เล่ามาวางแนวทางจุดลางต่องวดแล้วหลวงพี่เราเน้นให้เม็ดเดียวคู่เดียวเท่านั้นแนวทางรัฐบาลไทยของหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆนะคะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ ขหน่อยมาถามมึงแนวทางนี่ค่ะหลวงพี่มื้อนี้ค่ะ
เอ่อ แนวทางรัฐบาลไทยเกี่ยวกับ เลขล่างเนาะ
อู้แม่นอีหลีที่ของหลวงพี่วังหนึ่งหั่นเนาะ
เลขล่างก็ปร ก็ปรากฏว่าสูตรสูตรหลักสิบมันเดินอยู่
ค่ะ
ตัวเดียวนึงเด้
ก็นั่นแล้วล่ะค่ะหลวงพี่บ่ได้กลับแม่ค่ะ
เล่นบทเสียงขนาดได้ใจวัดใจได้เลขวิ่งเม็ดเดียวเลยเด้หลักสิบเด้เน้นหลักสิบเด้นั่นน่ะ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาที่ผ่านมาก็เน้นวิ่งสามหลักสิบล่างนะ
ค่ะ
ก็ให้อะไรอ่ะมี มีสาม ห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเนาะ
นั่นแล้วค่ะหลวงพี่ป๊าดบ่ได้กลับแม่โอ้มาคักแท้สูตรนี้แม่เนาะค่ะหลวงพี่
เหมือนเดิมใช้สูตรเดิม
ค่ะ
แต่สูตรมันจะเดินต่อหรือไม่ก็มาลุ้นกันก็ภาวนาให้มันเดินต่อสูตรหลักสิบล่างเม็ดเดียว
ค่ะ
งวดที่หนึ่งธันวา ปันเน้นไปที่เลข สอง
<laughs> คือสิเป็นหมอลำบ่นี่ ค่ะ
อันที่จริงมัน มันเป็นเรื่องของสองกับสามนั่นแหละแต่ว่าถ้าเน้นก็เน้นติดเลขสองไว้
ค่ะ
มันเป็นสามตัววินล่างนะสามตัววินล่างแต่ว่าสูตร สูตรหลักสิบล่างมันมันยังเดินอยู่ซึ่งหนึ่งในนี้มันก็คือเลขสองสูตรหลักสิบล่างส่วนที่เหลือก็คือจับคู่วินให้หมด
ค่ะ
มันจะได้สามคู่สามคู่ซื้อไปจับล่างอย่างเดียวก็จะเป็นหกหกหางใช่ไหม
ค่ะ
เออมันก็มีดังนี้เด้อจับประกบคู่เด้อ
จ้า ค่ะ
สองสาม
สองสามค่ะ
สองห้า
สองห้าค่ะ
สามห้า
สามห้าค่ะ
สามคู่ไปกลับล่างอย่างเดียว ไปกลับล่างอย่างเดียว
ค่ะ
สองสามห้าจับวินคู่แต่ว่าเน้นเลขที่ติดเลขสองไว้เน้นหมายความว่าอาจจะให้ค่าให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนเลขที่ติดที่ไม่มีเลขสองประกบก็สักประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแต่จริงๆเอาจริงๆก็เอาหมดเนี่ยมันสามคู่เองไปกลับก็แค่หกตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าวิ่งก็วิ่งเลขสองก็ได้เลขสามก็ได้ ตัวเก่งก็คือชอบมากส่วนตัวก็คือสามสองสองสาม
อืม ค่ะหลวงพี่
อืมแล้วไอ้เลขไม่มาด้วยกันเลขท้ายอ่ะสองตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งสองตัวท้ายเลขล่างไม่มาด้วยกันงวดนี้ก็แปดสองสองแปด
แปดสองสองแปดค่ะ
อืมไม่มาด้วยกันมันจะไม่เดินคู่กันมามันจะไม่จับคู่กันมา
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าสองดับแปดดับอันนี้ไม่ได้ดับตรงตัวไว้แต่ว่าแต่ถ้ามาเป็นคู่นี่ไม่น่าจะมาเพราะว่าสูตรนี้ก็ยังเอาอยู่ยังไม่หลุดนะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเลขบนมันมาหนึ่งห้าสี่ใช่ไหมเอ้ยหนึ่งสี่ห้าเนาะ
แม่นค่ะ
เห็นไหมมันไม่มาด้วยกันจริงๆหลักสิบหลักหน่วยนะ
ค่ะ
สิบหน่วยบนล่างนะไม่มาด้วยกันนะพูดถึงเลขไม่มาด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าสิบร้อยน่ะมาได้อืม
ค่ะ
สิบร้อยมาได้พูดถึงรางวัลที่สองสามสี่ห้ามันก็ยังมีรออยู่สามตัวหน้าหมุนสองครั้งสามตัวท้ายหมุนสองครั้งก็ยังรอให้ลุ้นอยู่แต่ว่าถ้าเป็นสองตัวล่างสองตัวบนหรือรางวัลที่หนึ่งหมดสิทธิ์
ค่ะ
ถ้าลงท้ายไว้ด้วยแปดสองสองแปดก็ตามนอกจากจะไปลุ้นรางวัลอื่นยังมีสิทธิ์อยู่
ค่ะ
เออนี่นะทั้งหมดก็มีมาดังนี้
ค่ะหลวงพี่บัดนี้ชุดชุดบนหลวงพี่สิเอ่อปล่อยอีกมื้อใดคะชุดบนคะ
วันนี้วันที่สิบเก้า
ค่ะ
ไม่น่าจะเกินยี่สิบห้า
อ๋อได้ได้ค่ะ เดี๋ยวข้าน้อยสิโทรไปถามใหม่นะคะหลวงพี่
อืมอืมไม่น่าจะเกินยี่สิบห้า
ค่ะหลวงพี่คะ
แต่เตรียมไว้เตรียมเตรียมไว้รอแล้วแหละเตรียมไว้รอแล้วคัดกรองเป็นอย่างดี
ค่ะ
อืม
จ้ะหลวงพี่
ท้ายสุดก็ท้ายสุดก็ขอให้ เอฟ ซี จงนำไปพิพินิจพิจารณาดูชอบก็จัดขัดผ่าน
ค่ะ
เอ่อโดยเฉพาะเลขสองแปดแปดสองนี้ก็ต้องเข้าใจให้ อย่างถ่องแท้ว่า ถ่ายสองตัวล่างถ่ายสองตัวบนมันเป็นทั้งบนล่างไม่มาด้วยกันทั้งวันอื่นก็ยังมีให้ลุ้นอยู่หรือว่าใคร ฝันได้คำนวณได้ฉันชอบก็ซื้อเลยไม่ได้ห้ามไม่ไม่ต้องซื้อ แต่สำหรับหลวงพี่เนี่ยจ่ายบาทละหมื่นหลวงพี่ก็ไม่ซื้อ
อ๋อ ค่ะ
เออเออ อ่าขอให้ทุกคนโชคดีนะเจริญพร
ค่ะขอบคุณค่ะหลวงพี่การนมัสการค่ะสาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางอ่า รัฐบาลไทยนะคะสุดล่างเด้อพี่น้องเด้ออ่าสุดล่างของหลวงพี่ค่ะล่างเด่นไปที่สองนะคะพี่น้องคะล่างเด่นสองค่ะแนวทางมีสอง สาม สอง หาสามหา นะคะหลวงพี่เรามักสอง สามนะคะพี่น้องคะแต่ว่า ชุดนี้ให้กลับเอาไว้นํเด้อค่ะพี่น้องคะกลับเอาไว้นํนะคะพี่น้องคะ สอง สาม สาม สอง สอง หาหาสอง สาม หาหาสามนะคะบัดนี้เลขบ่มานํกันนะคะสอง แปด แปด สองเด้อพี่น้องเด้อบ่มานํกันทั้งบนทั้งล่างตัวนี้ค่ะพี่น้องคะ บัดนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่งวดที่ผ่านมา ชุดล่าง หลวงพี่เราให้สามนะคะตัวประกบเขาเจ็ดเนาะจับคู่เขา 37 ตรงๆพี่น้องคะแล้วก็เลขบ่มานํกัน สิบห้า หาสิบเอ็ดงวดที่ผ่านมาดังดังนี่พี่น้องอ่าสำหรับสิบห้า หาสิบเอ็ดนะคะพี่น้องคะบ่มาอีหลีค่ะพี่น้องคะเอางวดนี้นะคะ ตัวเลขที่บ่มานำกันทั้งบนทั้งล่างก็คือสอง แปด แปด สองเด้อพี่น้องเด้อสอง แปด แปด สองเด้อค่ะพ่อพี่น้องคะอย่าลืมแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะพี่น้องฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางของหลวงพี่ดีกว่าเดาแนวทางรัฐบาลไทยชุดล่างนะคะทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอคซิเดขอโตล่า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันไหมกันไว้ในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี